สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการ render ไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ก็คือเวลาที่เรา สร้างชิ้นงานนะครับเป็น motion graphic ใน After Effects เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็จะเอางานของเราเนี่ย render ออกไปให้เป็นไฟล์วิดีโอเพื่อที่จะไปใช้ตัดต่อนะครับ หรือไปใช้กับ โปรแกรม Premiere นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ดู สำรวจในส่วนของ Composition หนึ่ง ที่เราสร้างงานไว้ก่อนนะครับว่า งานของเราเนี่ยมีความยาวของคลิปเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อย่างลองเล่นดูเนี่ยประมาณ สี่ วิเนี่ยก็ก็ก็จบจบแล้วนะครับ จบเนื้อเนื้อหาแล้ว แต่ว่า ตรงเนี้ยนะครับ working area เนี่ย จากคลิปที่แล้วที่เราทดลองทำกันเนี่ยผมบอกว่าให้เราขยับเข้ามาให้มันสั้นลง เพราะว่าคลิปเราสั้น เพื่อที่การ preview เนี่ยจะได้ ไม่เสียเวลาต้องรอไปถึง สามสิบ วิ เพราะเนื้องานเรามีแค่ สี่ วินาทีเท่านั้นเอง นะครับ เช่นเดียวกันไอ้เจ้า work area ตรงนี้มันก็มีผลกับการ render ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้บีบเข้ามา เช่นเราตั้งไว้ สามสิบ วิเต็ม เวลาของเขาเลยเนี่ย การ render เนี่ยมันก็จะ render ที่ สามสิบ วิ ซึ่งก็ ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าหลังจาก สี่ วินาทีไปแล้วเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีอะไรเลยนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่ม render นะครับ เราก็ให้ตั้ง work area ในระยะเวลาที่เราต้องการ เช่นอันนี้ตั้งไว้ หก วิ มันก็จะ render แค่ หก วิ หลังจากนั้นไปที่เมนู composition นะครับ แล้วก็เมนู add to render queue ก็มีอยู่ สอง ที่ที่เราต้องไปตั้งค่านะครับ ก็ไปที่ตรงนี้ ในส่วนของ output module นะครับ คลิกเข้าไป ในส่วนของ format ตรงนี้นะครับ default เขาจะเป็น เอ วี ไอ นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น QuickTime นะครับ เป็น QuickTime ในส่วนของ format option นะครับ เข้าไปดูนะครับ มันจะมีวิดีโอ codec ให้เราเลือกหลายอันเลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้เราก็เลือกเป็น เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ยี่สิบห้า frame per sec นะครับ ก็คลิกที่โอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่งครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ output to ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็เป็นการระบุปลายทางนะครับว่า จะ render ไฟล์ไปไว้ที่ไหน แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรนะครับ ในที่นี้เนี่ยเวลาเราเลือก format เป็น QuickTime เนี่ยนามสกุลของไฟล์วิดีโอเราจะเป็น .mov ก็สามารถที่จะนำไป ใช้ตัดต่อ เช่น Import เข้าไปในโปรแกรม Premiere เพื่อไปตัดต่อกับ กับคลิปวิดีโอคนอื่นได้นะครับ เราก็เลือกเป็น เอ็ม โอ วี นะครับ แล้วก็คลิกที่ Render นะครับ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ Render ไฟล์วิดีโอของเรา นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็สามารถไปดูได้ ผมตั้งชื่อว่า คอม สอง นี้นะครับ ก็ดับ เปิดดูได้ ครับ ก็จะมีความยาวที่ หก วินาทีนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการ render แบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีการ render อีกวิธีการหนึ่งนะครับ คือ เมื่อสักครู่นี้เราได้ไฟล์เป็น เอ็ม โอ วี นะครับ ถ้าเราอยากได้ไฟล์เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ก็ไปที่ Composition แล้วก็ Add to Adobe Media Encoder นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการเปิดโปรแกรม Media Encoder ของของเขาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เขาก็จะช่วยในการ render นะครับ ใช้เวลานิดนึง ในโปรแกรม Media Encoder นะครับ ก็จะ คือเขาก็จะ detect โปรเจกต์ของเราใน After Effects เนี่ยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรง format เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี เอช สองหกสี่ นะครับ คือถ้าเกิดเราต้องการไฟล์วิดีโอที่เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ก็ให้เลือกเป็น เอช สองหกสี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ default เนี่ยเขาจะเอาไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ของเราไปอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็คลิก ปุ่มนี้ครับ สีเขียว มันก็จะทำการ render ให้เราทันที โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถไปเปิด ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ที่อยู่ในโปรเจกต์ของเราได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับไฟล์ของเรานะครับ นามสกุลก็จะเป็น เอ็ม พี สี่ หรือ เอ็ม พี โฟร์ นั่นเองนะครับ